SunitJo Travel Channel ครับนี่ครับผมมาเจอ ดูชีวิตคนเรือกันนะครับ วันนี้ครับ ก็ เรือนี้จะเป็นเรือปลาทูนะฮะนี่ครับ ที่ในภาพนี้เป็นเรือปลาทูนะครับเขามาจากมหาชัยนะฮะ เขาหามาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยนะครับ จนตอนนี้มาอยู่ที่หาดแหลมสนนะครับบางสะพานน้อยนะครับ ชีวิตคนเรือเขาก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะฮะมีอะไรเขาก็กินอันนั้นนะครับ โอ้ยอย่างลำนี้ผมเจอหอมกระเทียมนะครับ ติดเรือไว้แบบนี้นะ นี่หอมกระเทียมนี่ครับเอาไว้ทำอาหารนะครับ ซื้อติดเรือไว้พริกนะฮะต้องขาดไม่ได้นะครับ แล้วก็เครื่องแกงอะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูพี่เขานะครับ ทำอาหารกันนะครับไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับอ๋อมองเห็นคล้ายๆกับ ผัดกะเพราหรือผัดพริกอะไรสักอย่างนึงนะครับ สวัสดีครับพี่ อันนี้ผัดอะไรครับ
ผัดกะเพราครับ
ผัดกะเพรานะ
ครับผม
โอ้วันนี้กลิ่นฉุยถึงนู่นเลยอ๋อ อันนี้ทำกินเองเลยนะทุกวันนะ
ครับผม
คนเรือนี่ต้องทำกินเองครับ ถ้าไม่ได้ทำกินเองก็อดตายนะครับ เราต้องทำอาหารให้เป็นด้วย ใครทำอาหารไม่เป็นก็ต้องมาหัดทำนะครับนี่ครับ แบบนี้เลยนะ ผัดกะเพราไก่หรือหมูครับ
หมูครับ
ผัดกะเพราหมูเนาะ นี่เลยใส่ผัดกะเพราเมื่อวานผมเห็นแกผัดเครื่องแกงผมว่าจะถ่ายไม่ได้ถ่ายนะผัดเครื่องแกงอร่อยไหมพี่เมื่อวาน
อร่อยอร่อย
อร่อยนะ อ๋อ ลำนี้มีกี่คนครับ
สามคนนะ
ลำนี้มี3 คนนะเขาก็จะมีพวกอุปกรณ์ช้อนจานมาเรียบร้อยเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ชุดเครื่องปรุงของเขาครกสากมีพร้อมนะฮะ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับหน้าตาของผัดกะเพราครับ นี่เรามาซูมดู หอม วันนึงกินข้าวกี่มื้อครับเนี่ย
สองมื้อครับ
วันละ2 มื้อ
ครับผมเช้าเย็นนะ
มื้อ เช้ากับเย็นเที่ยงไม่กิน
เช้าเย็นนะเที่ยงไม่ได้กินนะ
เที่ยงไม่ค่อยได้กินนะ
ครับผม
กิน2 มื้อนะครับ ก็แบบนี้ครับ แบบเรียบง่าย วันนี้มีเมนูกี่อย่างครับ
สองอย่างครับ
มีอะไรอีกอันหนึ่ง
ต้มยำครับผม
ต้มยำโอ้ต้มยำ ต้มยำปลาที่เราหาได้หรือว่าไปซื้อมา
คือไอ้นี่ปลาต้มยำหมูฮะกระดูกหมูฮะ
อ๋อต้มยำกระดูกหมูอ่อน
ครับผมอันนี้ปลาตัวนี้มัน
ปลากินเบื่อแล้วนะ
ไม่ได้ ครับผม
ปลาคน
มันไม่นั่นนะมันดี พอดีกับข้าวมันเหลือฮะ
กับข้าวมันเหลือ
ครับผม
พวกปลาพวกหมึกนี่เขากินกันเบื่อแล้วนะครับเขาก็ทำพวกส่วนใหญ่ผมเห็นนะสังเกตดูคนเรืออยากจะกินหมูกินไก่นะเขาจะไม่ค่อยอยากกินพวกอาหารทะเลหรอกครับเพราะเขาหาเขากินจนเบื่อแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะทำผัดเครื่องแกงกินแล้วก็ผัดหมูผัดไก่ผัดกะเพราแบบนี้ง่ายๆนะครับนี่ครับ โหดูหน้าตาก่อนนะครับ นี่เลย เตาแก๊สเขาจะมีชุดเตาแก๊สนะครับเตาแก๊สแบบนี้แล้วก็มีแก๊สอยู่ด้านในนู้นนะครับเป็นเรือนะครับ ตัวนี้จะเป็น ชุดกว้านนะครับไว้ดึงนะเพื่อผ่อนแรงนะครับ นี่ครับเตรียมทำเมนูต่อไปนะครับสำหรับ โอ้ข่าตะไคร้มีเรียบร้อยเลยนะครับมีหมูนะฮะ ใส่เครื่องปรุงเข้าไปนี่ครับแบบง่ายๆนะครับสำหรับคนเรือนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับ
ครับผม
นี่ครับใส่น้ำปลาเข้าไปนะฮะโอ้ไม่ได้ใส่เกลือเนาะ
ไม่ได้ใส่ฮะ
อ๋อไม่ได้ใส่ นี่ครับ เสร็จทำน้ำซุปก่อนนะแล้วก็ใส่หมูเข้าไปนะครับแล้วก็ ทำให้มันสุกนะฮะขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ กับชีวิตชาวเรือนะครับอยู่แบบง่ายๆครับเป็นเรือปลาทูนะฮะนี่อวนปลาทูนะครับ3 มัดนะครับลำหนึ่งนะครับมี3 4 มัดก็มีนะครับแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆครับชีวิตชาวเลครับสวัสดีครับ